ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ก็ได้มีการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำประจำสัปดาห์นะครับ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางกรมอุตุนิยมวิทยา สสน.ในเรื่องของการที่จะคาดการณ์ในเรื่องของฝนนะครับ แล้วก็หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะการบริหารจัดการน้ำของเขื่อน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรมชลประทานนะครับ ในส่วนของ EGAT นะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ในส่วนของทางกรมทรัพยากรน้ำนะครับ และในเรื่องของการที่เป็นการดูแลในเรื่องของดินโคลนถล่มก็จะเป็นกรมทรัพยากรธรณีนะครับ ตลอดจนในส่วนของทางจิสด้าด้วยนะครับ ที่ร่วมในเรื่องของการประเมินใช้ภาพถ่ายดาวเทียมที่จะเอามาร่วมในเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของการวางแผนการบริหารจัดการน้ำของเรานะครับ ก็สรุปได้ว่านะครับว่าในเดือนกันยายนนี้นะครับ แนวโน้มก็ปริมาณฝนจะค่อนข้างที่จะมากกว่าปกตินะครับ ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ภาคกลางด้วยนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะมากกว่าค่าปกตินะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะในเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนก็ ฝนก็จะลงไปในพื้นที่ภาคใต้นะครับ แต่ในวันนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าในเรื่องของพายุที่เราจะทางกรมอุตุนิยมวิทยาก่อนหน้านี้ได้มีการคาดการณ์ว่าปีนี้มีแนวโน้มที่จะมีพายุอาจจะเข้าบ้านเรา 1-2 ลูกนะครับ ในวันนี้ก็มีการที่เกิดพายุที่กำลังเกิดการพัฒนาตัวอยู่นะครับ จากพายุโซนร้อนตอนนี้ก็มาพัฒนาตัวเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับ ชื่อพายุยางินั่นเองนะครับก็มาเคลื่อนตัวมาจากทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็มาทางตะวันตกเฉียงเหนือก็จะผ่านเกาะไหหลำ และมีแนวโน้มนะครับจากหลายๆโมเดลก็คาดการณ์ว่าจะไปขึ้นฝั่งที่ทางเวียดนามนะครับ ตรงนั้นนะครับ น่าจะประมาณวันที่ 6 หรือวันที่ 7 กันยายนนี้นะครับ เพราะนั้น ก็จะส่งผลนะครับให้ทางบ้านเราเนี่ยในเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น เพราะนั้นในช่วงนี้นะครับก็จะมีอิทธิพลใน พื้นที่ของทางภาคตะวันออก โดยเฉพาะจังหวัดตราดจันทบุรี มีแนวโน้มที่จะมีปริมาณฝนหนักเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ หรือฝั่งตะวันตกของบ้านเราตรงนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะได้มีรับอิทธิพลในเรื่องของฝนหนัก เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดสุโขทัยนะครับ จังหวัดลำปาง พื้นที่เหล่านี้ก็เป็นอยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังทั้งสิ้นนะครับ ในเรื่องของเขื่อนต่างๆ ก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่จะรองรับปริมาณน้ำได้มากนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของเขื่อนภูมิพลนะครับ ก็ยังสามารถที่รองรับปริมาณน้ำได้อยู่ประมาณ 6,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ในขณะเดียวกันที่เขื่อนแควน้อย ก็ยังสามารถที่จะรองรับน้ำได้อยู่ที่ประมาณ 600 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ เขื่อนสิริกิติ์ก็ยังรองรับน้ำได้อยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเศษๆนะครับ เพราะนั้นทำให้ในเรื่องของการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาครับ อาจจะมีแนวโน้มที่จะต้องเพิ่มจาก 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีณขณะนี้อาจจะไปถึง 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็อาจเป็นไปได้ อันนี้ก็คือในเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับที่เราประเมินนะครับ แต่อาจจะไม่ถึง 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ได้ในการที่จะระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยา แต่นี้เราประเมินในเรื่องของขั้นสูงสุดไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีการเตรียมตัวในเรื่องของการรับมือในส่วนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกของขึ้นสูงและหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ที่จะเข้าไปร่วมดูแลในพื้นที่เหล่านั้นสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจะมีการประชุมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันพรุ่งนี้ครับ เป็นการประชุมของคณะหน่วยบริหารจัดการน้ำซึ่งเป็นไปตามมาตรา 24 ในเรื่องของกรณีที่เกิดภาวะวิกฤตก็ในขณะนี้เราประเมินอยู่ในสถานะที่อยู่ในขั้นที่ 1 ก็คือใช้หน่วยบริหารจัดการน้ำนะครับถ้ามีความรุนแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็จะเป็นกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ และระดับสูงสุดก็จะเป็นในศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจ ซึ่งจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่ณขณะนี้เนี่ยเราประเมินว่ายังอยู่ในขั้นที่1นะครับที่จะใช้หน่วยบริหารจัดการน้ำในเรื่องของการบริหารจัดการณขณะนี้นะครับ